สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็เตรียมก้านะคะ เตรียมก้านี่นะคะ ที่จะเอาลงไปดำอยู่ข้างล่างนั่นนะคะ ก้านี้เอามาจากนาลุงเสือนะคะ ที่ปูผ่องยะพาขนมาให้นะคะ นี่นะคะ ป้าอรก็เอามาตัดปลายออกนิดนึงนะคะ ก็พร้อมที่จะเอาลงไปดำนะคะ ไปดำนะคะ ที่นาที่ป้าอรอยู่ข้างล่างนั่นนะคะ ก็จะเป็นที่นาแห้งนะคะ ที่นาไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่าที่นามันอยู่สูงนะคะ เป็นที่นาอยู่สูงนะคะ แต่ก่อนก็เป็นคันแทนาเล็กๆนะคะ คันแทนาเล็กๆ ก็จะมีน้ำเยอะนะคะ ที่นาผืนนี้นะคะ ทีนี้ปู่ผ่องนะคะ ปู่ผ่องก็ได้มาปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่นานะคะ ให้เป็นคันแทนาใหญ่นะคะ เผอิญว่าปรับแล้วที่ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ เป็นที่ต่ำที่สูงนะคะ ก็เลยบางที่ก็น้ำเยอะนะคะ โดยเฉพาะมุมนะคะ มุมนานะคะ ก็จะมีน้ำเยอะนะคะ แต่ตรงกลางก็ไม่มีน้ำนะคะ ปู่ผ่องเป็นคนสั่งให้เขาปรับให้นะคะ ปรับพื้นที่นาหลายปีแล้วนะคะ ที่ปู่ผ่องนะคะ ปรับพื้นที่นะคะ ป้าอรก็พร้อมที่จะเอาลงไปดำแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เอาไปเยอะนะคะ ข้างละ 5 มัดนะคะ ข้างละ 5 มัดก่อน เพราะว่าอยู่ข้างล่างก็ไม่มีน้ำนะคะ ไม่มีน้ำแช่นะคะ แช่รากก้านะคะ ก็เอาไปทีละน้อยๆนะคะ ถ้ามีน้ำแช่ป้าอรก็จะหาไปทีละเยอะๆนะคะ เนี่ยนี่ก็ข้างละ 5 ก็จะเป็น 10 มัดแล้วนะคะป้าอรก็จะเอาไปดำนะคะ เพราะว่าป้าอรก็ทำภารกิจคือกินข้าวเที่ยงทำอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาก้านะคะ ไปดำข้างล่างแล้วนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ มาค่ะ ตามป้าอรมาเลยนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะป้าอรก็หาบมาถึงแล้วนะคะ หาบมาถึงแล้วนะคะ ป้าอรก็ขออนุญาตเอาลงก่อนเนาะ นี่นะคะ มาถึงที่นาแล้วที่นานี่ก็ ฝนตกนะคะแต่มันเป็นที่นาสูงนะคะที่นาสูง เดี๋ยวป้าอรก็ จะไปดำแล้วนะคะ เดี๋ยวดูป้าอรดำเลยนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็ขออนุญาตไปทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะป้าอรก็จะกลับนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ